สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังดู สมเด็จบางขุนพรหมอยู่นะฮะ เป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับตอนนี้ เราเห็นรอยร้าวจากข้างล่างมุมล่างอยู่ นะครับแล้วก็มีแผลกระเทาะอยู่ทางซ้ายมือเรานะครับด้านขอบข้าง รวมถึงด้านล่างเนี่ยรู้สึกจะมีแผลอันหนึ่งแต่พลาสติกมันมัวมากเลย นะครับแต่ด้านหลังเขาเลี่ยมปิดหลังแบบนี้ เลี่ยมแบบปิดหลังแบบนี้ ปิดหลังเนี่ยข้อดีขององค์นี้คือยังไม่มีรอยแกะ ถ้าหากว่าองค์นี้มีรอยแกะผมไม่เอาเลย ไม่มานั่งลุ้นเลย เพราะว่าถ้าแกะแล้วหมายถึงว่ามันมีคนเคยดูแล้ว ผมก็จะให้พี่เอาออกมาให้ผมดูได้ง่ายกว่าแต่พอมันถ้ามีรอยแกะมันจะไม่น่าลุ้น แต่เนี้ยมันคือลักษณะของพระที่ยังไม่มีรอยแกะเลย เดี๋ยวเราจะแกะดูนะครับ คุยกับพี่เขาเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากมีรอยร้าวแล้วก็มีรอยกระเทาะนะครับด้านข้างแล้วก็ด้านล่าง ตกลงกันที่1 ล้านบวกลบนะครับตอนนี้ต้องดูหลังว่า เป็นยังไงมีรอยฝนไหมขอบข้างมีรอยฝนไหมแล้วที่สำคัญแท้หรือเปล่าลองดูกัน ครับ เราจะเริ่มแกะนี้ฮะ ไม่ต้องห่วงนะตอนนี้เจ้าของเขาลุ้นมากกว่าผมนะฮะ ติดกล้องว่าโอเค อันนี้ติดอันนี้ เจ้าของดูได้เต็มที่เลยครับผม เนี่ยแกะสมเด็จนะครับชินแล้ว แต่เจ้าของไม่ชินนะเจ้าของลุ้นหนักกว่าผมนะตอนนี้ <laughs> โอเค ลุ้นไปพร้อมๆกันนะว่าจะแกะมาเป็นยังไงนะ ลืมไปว่าเล็บไม่มี โหชิดมากเลยนะเดี๋ยวนะ โหเทียนมันอัดอยู่ด้านหลังเต็มหมดเลย โหไม่ เดี๋ยวคราวนี้ต้องให้ตากล้องให้มือไฟอ่ะเดี๋ยวถือไฟให้ครับไอ้โก้ดูนี่ เพราะเขาเล็บยาวกว่าผมผมไม่มีเล็บผมเพิ่งตัดเล็บ อย่างเงี้ยเฉพาะแผ่นทองดูนี่ เบาๆนะอย่าให้พักกระเด็นลงมาด้วย โอเค เพราะว่า เดี๋ยว เห็นไหมพี่ลองดูเทียนทั้งนั้นเลย เนี่ยให้เจ้าของดูก่อนในร่องนี้ อังโก้ไฟสอง เห็นไหม เทียนหมดเลย เขาเทียนอัดไว้ ผมใช้นี่แล้ว โอ้โหดูนี่ มีแต่เทียนแล้ว โอ้นี่อัดเทียนเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะผมกำลังมองว่าทำไมตรงข้างบนมันเป็นเงา โอ้โหมองไม่เห็นเลยว่ะ ดูดิเพื่อนๆดูดิ เขาอัดเทียนแบบ เห็นไหมทั้งอันเลย อันนี้งานใหญ่ก็คือต้องล้างเทียนอีกนะครับโอ้โหแข็งปักเลย นี่ โอ้โห เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว ไอ้ก็จะไปทางโน้นตากล้องมันอยู่ใกล้ไปฮะอ๋อต้องขยับนี้ขยับนี้โอเค โอ้โหมีแต่เทียนเว้ย ถ้ากุใหม่แล้วออกจากวัดจะมีตาปั๊มแต่ถ้ากุใหม่แล้วขโมยมาจากวัดมันจะมีแบบขโมย เขาเรียกตกเบ็ดเขาขโมยมาจากวัดเนี่ยเขาจะไม่มีตาปั๊มไม่ได้ออกที่คือเหมือนขโมยกันก่อนที่จะเปิดกุจะไม่มีตาปั๊ม แต่ถ้าบางองค์เขาสมมุติว่าเขาเปิดกุแล้ว ทางวัดเปิดให้บูชาตอนนั้นองค์ละ 1,000 จนถึง 3,500 ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่จะเป็นองค์หนึ่งประมาณ 3,500 แล้วถ้าสมบูรณ์นะเขาจะเอาตาปั๊มไปปั๊มด้านหลัง แต่ถ้ามีตาปั๊มผ่านกาลเวลามาตาปั๊มก็หายได้จางหายไปได้ซึ่งไม่ได้เป็นสาระสำคัญในการของเรื่องราคา สาระสำคัญตอนนี้คือเขาอัดเต็มหลังเลย
เอาออกไม่ได้
ตอนนี้ผมจะต้องฉีกทอง ทองจะเสีย แต่เพื่อรักษาพระเพราะไม่งั้นแกะไม่ได้เพราะมันแน่นมากเลยเห็นไหมขนาดไอ้แผ่นหลังดูดิ ผมต้องฉีกทองตามมุม นะครับเดี๋ยวผมเอาไอ้สร้อยออกก่อนแล้วกัน ผมตัดทองนี่นะ เพราะว่า ไม่งั้นจะเสียหายนะ คือตอนนี้ อ่ะพี่เอาทองเก็บก่อน เราจะต้องฉีกทองออกเพราะว่าเนื่องจากให้ผมดันพระที่เป็นพระบางขุนพรหมเนี่ย พระมันเป็นโพรง เวลาอยู่ในน้ำนานๆที่ผมบอกว่ามันเป็นโพรงข้างในเป็นโพรง ฉะนั้นมันมีโอกาสเปราะบางและแตกหักง่าย อย่างเงี้ยผมจริงๆผมไม่อยากแกะนะสไตล์แบบนี้ แบบอัดแน่นๆอย่างเงี้ย แต่ผมจะต้องฉีกทองนะผมขออนุญาตเลื่อนมาใกล้ๆผมนะจะได้โอ้โหติด ผมฉีกทองก่อนนะเจ้าของอนุญาตไหมฉีกทองนะผมฉีกทองนะ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหานะโอเค นี่อย่างนี้ เพราะถ้าให้ดันมาตรงๆเดี๋ยวพระหัก โอ้ดูเทียนอัดเต็มไปหมดเลย คืออันนี้มันไม่ใช่งานแบบ งานแล้วถามว่าถ้าพี่ไปแกะเองตอนแรกเจ้าของบอกจะแกะเองนะ แต่ผมให้พี่อย่า เดี๋ยวจะเหลือแค่200,000นะถ้าหัก
คิดถูกว่าที่ไม่แกะเองเพราะ
โอ้แล้วพี่เล่นแกะมัน
เครื่องไม้เครื่องมือผมยังไม่มีอะไรแบบนี้เลย
ไม่มีเลย แล้วจะแกะเองหมายถึงจะใช้ตัวเองแกะหรือว่าให้ร้านทองแกะ แกะเองเลย
คิดว่าจะแกะเองคิดว่าจะใช้
เอา
ไขควงแบนอะไรไม่รู้ทำ
โอ้โห โอ้โหโชคดีแล้วที่ผมเบรกไว้นะ ผมก็จะแกะนะถ้าแกะไปนี่เรื่องใหญ่เลยหักแน่นอน
ผมเคยดูคลิปพี่ครับผมไม่กล้าแกะเอง
ใช่ใช่ไม่ได้ ถ้าเป็นเหรียญแกะเองได้ แต่อย่างเงี้ยไม่ได้หักถ้าไม่ชำนาญหัก เดี๋ยวผมขอยับดูก่อน โอ้โหไม่กระดุกกระดิกเลย เดี๋ยวนะโทษนะพี่นะผมจะเลื่อนให้เขา เอาละเอาละ ดูดิติดข้างเลย นี่ฮะเรากำลังจะเปิดฝานะ เดี๋ยวดูก่อนดีกว่าว่ามันมี โอ้โหมองไม่เห็นนะโอ้
มันง่ายขนาดนั้นเลย
มันติดมือ มันอยู่ๆก็หลุดเฉยเลย ผมกำลังจะดูมุมว่ามุมไหนมันจะเลาะออกมาได้ไหม ติดมือผมมาเลย
สมบูรณ์ 100%
สมบูรณ์ฮะผมอยากให้สมบูรณ์แน่ๆฮะอยากให้แท้ด้วย อยากให้สมบูรณ์ เดี๋ยวพี่ดูตรงซุ้มนะหายไปเลย จุดที่ผมบอกอะเป็นแผลตามที่บอกหมด แต่มันมีหนักตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยถ่ายรูปให้ดูอีกทีนะ พอดีไอ้กล้องที่จะถ่ายมันอยู่นี่ <laughs> มันไลฟ์สดอยู่นะไอ้มาอัดคลิปอยู่ ค่อยๆแกะกัน ตอนนี้ โอกาสแท้ 90% ละ ตอนนี้ต้องดูว่าขนข้างไหมแล้วก็หลังเป็นยังไงนะครับหลังเนี่ยดูแล้วจะเป็นปัญหาแล้วล่ะเพราะว่าเทียนเต็มหลังเลย แล้วที่สำคัญตอนนี้หักไหม รอยอะไรวะเนี่ย เป็นรอยไหม นะ เดี๋ยวหามุมไปไม่ถูกเลย
งานรุ่นกับพี่เลย
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้น
เจ้าของตื่นเต้นครับ
ผมว่าคนมาด้วยตื่นเต้น
ตื่นเต้นด้วยกันแล้ว
ตอนนี้คิดว่าพระไม่หักนะ ตอนนี้ไอ้ตรงรอยร้าวที่เราสังเกตตอนแรกว่ามันมีรอยร้าวอ่ะ ไม่น่าจะหักนะแต่ตอนนี้จะเอาออกยังไงวะเนี่ย เดี๋ยว ผมต้อง คือเนื่องจากบางพรมเนี่ยเป็นพระที่ค่อนข้าง เปราะ ได้แล้วเจต้องเอามาใกล้ๆบ้าง เห็นไหม โอ้โหนี่โคตรลุ้นเลยเนี่ย คือเดี๋ยวนะพักหายใจหายคอซะหน่อยเจ้าของนี่ลุ้นมากกว่าผมแล้วตอนนี้เจ้า
ถ้าใช้มีดกรีดนะ
ไม่ได้ มันยังไปกระทบกระเทือนไม่ได้เลย กระทบกระเทือนไม่ได้เลยครับเดี๋ยวมันหักขึ้นมาทีเรื่องใหญ่เลยฮะ มึงต้องค่อยๆแหวกเอา เจ้าของก็ ดีนะผมเบรกไว้ก่อนนะเจ้าไขควงงัดเองเลย โอ้โห นิดเดียวนิดเดียว
กลัวมันเพาะ
โอ้ย ผมก็ไม่ใช่พี่กลัวนะผมก็กลัวนะเพราะว่าจะผิดพลาดเนี่ยผมต้องจ่ายตังค์นะ คืออันนี้มันเป็นเทียนที่แบบ เนี่ยยังมีติดเนื้อพระไปเลยนะเทียน ไอ้ขาวๆเนี่ยกินเนื้อพระไปหน่อย คือผม เดี๋ยวนะพยายามงัดก่อนหามุมงัดก่อน มุมนี้นั่นแข็ง ผมตัดเทียนก่อนเลยว่ะ ฉีกเทียนก่อนจะได้ ง่ายหน่อยโอ้โห มันแน่นมากเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ผมว่าเจ้าของพระนี่คง
รู้สึกหัวใจวายเลย
จะหัวใจวาย
ใจเย็น ใจเย็นไม่ได้หรอก
โอ้โห คือตอนนี้ไอ้ข้างบนมันแน่นมากเลยอ่ะมันไม่ คือดูแล้ว <laughs> เสียว โอเคเอาดูตรงนี้ก่อนเอาเท่านี้ก่อนเพราะว่า อันเนี้ยมันพอมันแน่นเกินแล้วต้องใช้ อะไรหลายอย่างโอ้โหนี่ มันมีส่วนที่เราคาใจก็คือด้านล่างนะฮะที่ว่าคิดว่ามันซ่อมตอนนี้ไม่ซ่อมละ ไม่ซ่อมละ พระแท้นะพี่นะ แล้วก็ อ๋อมันมีตรงนี้หน่อย คือตรงเนี้ย ส่วนไอ้ตรงซุ้มพี่มีโทรศัพท์ไหมโทรศัพท์พี่ก็ได้ โทรศัพท์เอาโทรศัพท์ผมก็ได้อันนี้นี่ผมถ่ายดู ตรงเนี้ย คือตรงเนี้ยมันเป็นส่วนที่เรามองไม่เห็นตั้งแต่แรก ตรงนี้ โอ้มันถ่ายไม่ชัดเลย ตรงนี้เห็นไหม มันถูกขูดหมดเลย ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ข้างล่างเนี่ยไอ้ตรงขาวๆเนี่ย ข้างล่างมันนี่เห็นไหมตรงนี้มันอีกสีหนึ่งเห็นไหม แต่ตรงนี้อีกสีหนึ่ง พวกนี้เกิดจากการขูดขี้กุ ขี้กุคืออะไรพี่ดูด้านหลังนะ ไอ้ดำๆเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ เขาก็เลยขูดสมัยก่อนเนี่ย พระมีขี้กุกับพระไม่มีขี้กุราคาต่างกัน เขาต้องเล่นไม่มีขี้กุ สมัยก่อนนะ ถามว่าเพราะอะไรถึงต้องเล่นไม่มีขี้กุเพราะว่าไอ้กุไอ้องค์ที่ไม่มีขี้กุเนี่ยคือองค์ที่ถูกขโมยมาก่อน ที่จะเปิดกุ เขาเล่ากันว่าเจดีย์ใหญ่มันเจดีย์ใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเป็นถ้วยสตาร์บัคอย่างเงี้ยเจดีย์อย่างนี้ มันมีโพรงอยู่ข้างล่างเขาจึงใช้ดินเหนียวกับเอ็นเหมือนตกปลา โยนลงไปข้างล่าง ติดเพื่อที่จะติดพระขึ้นมา พอติดพระขึ้นมาองค์ที่มันอยู่ข้างบนสุดที่ดินเหนียวมันไปติดเนี่ยมันคือองค์ที่ไม่ค่อยมีขี้กุ แต่ในขณะเดียวกันองค์ที่มันอยู่ข้างล่างข้างล่างล่างมันจะมีขี้กุก็คือขี้ดินนั่นแหละมันมาเกาะยาวนานมันก็เลยกลายเป็นพระที่มีขี้กุเยอะ ความนิยมก็คือพระที่ไม่มีขี้กุเพราะเนื่องจากเห็นพิมพ์ชัดเจน
ได้ราคา
ก็จะได้ราคามากกว่าคือพระที่ถูกขโมยมา แต่พอมีขี้กุในอดีตเขาเรียกว่าพระกุใหม่ พอพระกุใหม่แบบเนี้ย ก็จะมีสองแบบ แบบมีตาปั๊มกับไม่มีตาปั๊ม ไม่มีตาปั๊มเกิดจากอะไรเกิดจากพระนั้นอาจจะไม่สมบูรณ์ นะแล้วก็พระองค์นั้นๆพอมันผ่านการเวลามาตาปั๊มมันก็จาง นั่นคือกุใหม่มันแบ่งได้สองกรณีครับส่วนองค์นี้ถามว่ามีตาปั๊มไหม ผมมองไม่เห็นนะ เห็นแต่ขี้กุ แต่ตอนนี้พระองค์นี้เขาถูกเลาะขี้กุ ไอ้ขาวๆถ้ามองตาเปล่าเนี่ยพี่จะเห็นว่าตรงนี้เห็นไหม ขาว ตรงนี้ขาวตรงนี้ขาวทั้งหมด ตรงนี้ก้อนๆเนี่ยนี่เนื้อหลุดออกไปนะ เกิดจากการเซาะขี้กุออกไป แต่พอด้านหลังไม่ต้องเซาะเลยเต็มเลย อ่ะองค์นี้ ผมจะเดี๋ยวผมไปลุ้นต่อเพราะว่าถ้าเกิดลุ้นตรงนี้เดี๋ยวพี่หัวใจวาย <laughs> เพราะว่ามันติดแน่นเหลือเกิน มันติดแน่นเหลือเกินแต่ดูตอนนี้ละพระแท้แน่แล้ว <coughs> แล้วไม่มีซ่อม ที่สบายใจแล้วแล้วเป็นเจดีย์ใหญ่ เพราะถ้าเป็นเจดีย์เล็กคนละแบบแหละ มันจะเล็กกว่านี้พระถ้าเป็นกูเจดีย์เล็กพระเขาจะมีขนาดเล็กกว่า เนาะอันนี้เราเช่าเป็นกูนิยมละ ผมเช่าพี่1,200,000 บาท มีรอยขูดแล้วก็รอยร้าวข้างล่างแล้วก็ฐานกระเทาะ
เพิ่มสักหน่อย
พี่บอกเถอะไม่เป็นไรเรามาผมตั้งใจมาแล้วพี่คืออย่างนี้พี่เขาเป็นคนพูดง่ายนะแล้วก็นั่งลุ้นด้วย นะครับแต่ผมก็พูดง่ายเหมือนกันนะเพราะผมก็ต้องไปแงะต่อเหมือนกัน <laughs> นะเอาเท่าไหร่พี่บอกเลยไม่เป็นไรผมง่ายๆเพราะตั้งใจมา
ถ้า15พอได้
15มันจะเยอะไปหน่อยเพราะว่ามันร้าวแล้วก็มีรอยขูดหมด1,300,000แล้วกัน แต่ใจผมอ่ะไม่คิดว่าจะออกมาแล้วสมบูรณ์นะ ถามผมนะตอนแรกอ่ะผมไม่คิดว่าออกมาแล้วจะสมบูรณ์นะเพราะคิดว่าออกมาจะต้องแผลจะต้องเยอะมากเอ้ยด้านหลังก็ขับดี ด้านหลังเนี่ยไม่มีรอยเซาะผมชอบแบบนี้ ถ้าด้านหลังเนี่ยไอ้ตรงก้อนๆพวกนี้มาแปะข้างบนนี่นะโอเค แต่ไอ้ข้างบนเนี่ยที่มันมองไม่เห็นเพราะว่า มันซุ้มมันบัง เห็นไหม มันบังตรงนี้ มันเลยมองไม่เห็นว่าไอ้ตรงเนี้ยที่มันโดนบังอ่ะมันถูกเลาะไป แต่เลาะแล้วไม่ทำให้พระหักมันถึงโอเคก็ยังโอเค ถ้าเลาะแล้วพระหักอันนี้ถ้ามุดบินตรงนี้หลักแสนเลย เนาะ1,300,000
เซียน
นะ ผมก็ให้กำลังใจอยู่นี่แหละอยากให้ได้เยอะๆ
พี่ก็มา3คนนะครับก็ต้องบอกกันว่าคุยกันตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็บอกว่าเท่านี้ไม่เป็นแผลไม่หักก็ล้านบวกลบแต่ก็ไม่คิดว่าจะให้1,300,000ด้วยนะคิดว่าจะได้ประมาณล้านหนึ่งล้านนิดหน่อยส่วนตัวนะแต่พี่เป็นคนง่ายผมชอบคนคุยง่ายคนคุยง่ายผมให้ง่าย นี่สไตล์ผม
ผมก็ว่าเซียนบอยก็คุยง่าย
ถ้าคุยง่ายผมไม่มี
ไม่ยาก
คุยอธิบายชัดๆเลยเห็นไหม
ดูแล้วไม่ตุกติกดี
นั่นแหละตุกติกไม่ได้หรอกครับ
คุยชัดๆคุยชัดๆ
เนาะ1,300,000เนาะโอเคตกลง1,300,000นะ ผมเอาเงินสดมาโอนมาได้โอนได้โอนได้อ่ะงั้นเดี๋ยวผม
ฉลอง3 แต้มใช่ไหม
ฉลอง3แต้มโอ้โหจ่าฝูงนำเยอะเลย5แต้มแล้ว
ที่หนาวนะช่วงเนี้ย
<laughs> ก็เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับถ้าเกิดใครมีพระเครื่องพระบูชาของเก่ารวมถึงกระเพาะปลาเก่านะครับอยากจะส่งรูปมาหาผมนะฮะส่งได้ที่ @boy เลข66ตัวนะครับแล้วก็ @boy 85ตัว @boy 333 999 3ช่องทางนี้นะครับทางไลน์เท่านั้นนะ inbox Inbox ทาง Facebook inbox ทางแฟนเพจไม่มีนะ เพราะถ้าคือเจอคน inbox หานั่นคือมิจฉาชีพนะ และที่สำคัญอย่าโอนตังหามิจฉาชีพเป็นอันขาด เขาจะปลอมตัวและใช้ไลน์เป็นบอยท่าพระจันทร์ FC หลอกให้คุณโอนตังห้ามโอนทุกกรณีครับ ผมมีแต่จะให้ตังค์ไม่มีการหลอกให้คุณโอนตังนะครับ โอเคครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ